สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Offnew Channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาขยายพันธุ์เจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ซึ่งเงินไหลมาด่างขาวนะครับอยู่ในตระกูลของ syngonium นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเงินไหลมาด่างขาว ซึ่งใบเขาแบบด่างสวยมากทุกคน เขาจะด่างแบบกระจายกระจาย อันนี้ของเราเลี้ยงเราจะไม่ได้เลี้ยงแบบกลางแจ้งนะครับ ความด่างของเขาจะค่อนข้างแบบไม่ได้ด่างแบบขาวจ๋าขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในร่มลำไรที่ร่มลำไรนะครับ มันก็จะด่างแบบ มนๆด่างไม่ได้ขาวขนาดนั้น แต่ว่าแบบแบบนี้ก็สวยดีนะครับ เพราะว่าที่เลี้ยงในร่มลำไร เพราะว่าแบบ ถ้าถ้าเลี้ยงกลางแจ้งมากก็กลัวกลัวใบมันจะไหม้นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ในการตัดขยายพันธุ์นะครับ มีดังนี้เลย ครับเราตอนแรกเราคิดว่าเราจะตัด กิ่งตรงนี้ครับ แต่เรา เราว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า ต้นแม่เขาจะดูสั้นไปนะครับ เราเลย ตัดสินใจตัดกิ่งนี้ดีกว่า ด้วยความที่แบบว่ารากมันมีรากตรงนี้เขามันยาวมากเลย จะตัดตรงนี้เลยดีกว่า ครับ เราเริ่มกันเลยครับผม ก็ตัดตัดแบบตัดรอบเดียวครับ ตัดแบบตัดไปเลยครับ ตัด ครับจากนั้นเราก็จะแกะรากเขาออกจาก เสากาบมะพร้าวที่เราทำไว้ครับ มันก็จะแน่นหน่อย ก็เนี่ยจะเห็นรากเขาแน่นมากเลย ใช้เวลาแกะกว่าจะแกะได้ตั้งนาน ครับนี่คือ ต้นที่เราตัดออกมาจากแม่เขาครับ เนี่ยใบอันนี้เราตัดพลาดนิดนึงโดนใบเขา เสียดายมากเลยครับ ต่อไปเราจะมา ตัด ตัดเป็นข้อๆนะครับเพื่อที่เราจะทำเป็นข้อๆไปเพื่อที่จะให้มันได้ ได้เยอะได้หลายต้นนะครับ นี่ครับทุกคน เงินไหลมาด่างขาวครับ ใบเขาสวยมาก อันนี้เป็นการชำครั้งแรกนะครับ เรา เพิ่งชำครั้งแรกเราไม่เคยชำต้นเงินไหลมาด่างขาวเลย เป็นต้นแรก มันคือมันยาวจนเลยแบบเสาหลักไปแล้ว เราก็เลย ตัดสินใจตัดตัดปักชำ กิ่งนี้ตอนแรกเราก็จะจะตัดข้อหนึ่งแต่ว่า เราเรากลัวมันไม่รอด เพราะว่ามันยังมียอดยอดยังยังยังอ่อนอยู่ ก็เลย ก็เลยตัดเป็นสองข้อชำสองข้อไปเลย หลังจากที่เราตัด เป็นข้อๆเรียบร้อยแล้วเราก็นำปูนแดงมาทา ที่บริเวณแผลที่ถูกตัดนะครับ เพื่อแบบป้องกัน เชื้อรา ครับทาไปเลยทาไป ทั่วๆทาจน ทาทุกต้นทุกทุกทุกบาดแผลที่เขาโดนโดนตัดเลย ทาไปเลยแล้วก็ ปล่อยให้แห้งประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ให้เขาแห้งจนแบบสนิทไปเลยครับ แบบนี้ พอเราทาต้นลูกๆที่เราตัดมาแล้ว แล้วก็อย่าลืมทาต้นแม่เขาด้วยนะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็รอประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วเราจะมาชำกันนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็คือเรารอจนปูนแดงแห้งสนิทแล้วเราก็จะมาชำ วันนี้เราจะ เอ่อใช้วิธีการชำแบบชำน้ำนะครับ เพราะว่ามัน มันชำง่ายครับ มันแบบถ้าเราชำดินแล้วเรากลัวว่ารากมันจะเน่าครับ เพราะเราเราเคยชำแบบต้นอื่นแล้วอย่างพลูด่างอะไรเงี้ยเราชำดินแล้ว แล้วรากมันเน่า เราก็เลยแบบ ชำน้ำดีกว่า มันมันง่ายมันไม่ต้องดูแลอะไรยาก แล้วก็เอากิ่งที่เราแบบตัด เป็นข้อๆแล้วเรามาชำลงไปในน้ำเลยครับ ง่ายๆครับ เงินไหลมาด่างขาว ชำง่ายมากครับ จากนั้นเราก็นำไปไว้ในที่เอ่อร่มลำไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะชำไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือเราสังเกตดูว่ารากเขาแบบว่า แตกแขนงออกเป็นรากฝอยพร้อมที่จะแบบลงกระถาง ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้การ ขยายพันธุ์ ต้นไม้ครับก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ